นู่นเขาให้วิ่งลงข้างล่างพี่
ทุกทีหิ้วแต่เค้กขนมปังชิ้นมันเบาเนาะ อันนี้ เมื่อยหลังครับ ยองยองได้ เพิ่งทำมาสิบก้อนได้มั้ยนะ เมื่อยหลังอะ คิว ซี ก็ได้นะร้องเพลงก็ได้ก่อสร้างยังได้อีกสุดๆ
มันไหลมันไหลแต่แต่ก็อย่างนี้นะนี่ก็แน่นอยู่
มีใครช่วยบ้างครับเนี่ย
ก็มีเฉพาะครูนะครับเป็นครูตชด สองท่านแล้วก็ผมช่วยกันทำ
ก่อนหน้านี้นี่คือเป็นเนินดินอย่างเดียวเลย
ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นลานหญ้าแฝกทีนี้หญ้าแฝกเนี่ยเรามาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้พอหญ้าแฝกตายปั๊บเนี่ยเราก็เลย เปลี่ยนสภาพนะครับให้มาเป็นแปลงผัก
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ต้องหันไปถ่ายดูว่าฝนตก ดูสภาพดินสิคะหลังจากฝนตก เหยียบแล้วก็คือพร้อมทิ้งรองเท้า
พี่วันนี้สองก้อนนี้กลับได้ เดี๋ยวค่อยไปเสริมหัว
ฝนพร้อมจะตกตลอดตอนที่เราทำงานก่ออิฐไปด้วยก็ฝนก็ตกมาด้วยเราต้องแบบหลบบ้างทำบ้างหลบบ้างทำบ้างอย่างนี้
ทุกคนทุกคนก็คือแบบไม่ย่อท้อที่จะทำเพราะว่าขนาดฝนตกก็แบบอ่าถ้ามันปล่อยแล้วเราก็ลุยลุยต่ออย่างเดียวรอฝนหยุดแล้วเราก็ลุยต่ออะไรเงี้ยคือทุกคนแบบตั้งใจมาก
อ๋อโตแล้วเอาไปทำชาบูครูบอกว่าครูเพาะกันเองอันนี้ครูปลูกเพื่อให้แบบเอามาทำอาหารกลางวันนี้ใช่ไหมคะ
เป็นต้น
แล้วนี่ตั้งใจจะปลูกอะไรบ้างคะ
จะลักษณะมันจะให้เด็กทำเป็นขวดพลาสติกขวดเปล่าที่เราเหลือใช้เนี่ยจะให้เด็กรับผิดชอบแล้วจะทำเป็นแขวน ข้างบนแขวนแล้วปลูกเลดโอ๊กแขวนไว้
ห้อยไว้ปลูกผักกลางฝนเป็นไงบ้างคะคุณบัว
หนาวเหมือนกันหนาวหนาวหนาวเริ่มหนาวแต่ว่าสนุกดีทำอะไรที่แบบว่าไม่เคยทำไม่ใช่ช็อกโกแลตนะวันนี้
ทำหมักหมูทำหมูกระทะค่ะ
ตัวกระทะที่
ไม่มีต้มรวนเอาง่ายๆ
เมืองสร้างสุขก็เพิ่งเปิด
ในวันอังคารนัดกันว่าจะ
ขึ้นได้แต่กระบะ
จะใช้บริการเขาหน่อย
เด็กส่วนใหญ่ก็คือในเด็กอยู่ในกลุ่มของบ้านปู่และบ้านอีต่อง แล้วก็อุทยานนะครับ ก็คือเราเป็นตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับถ้าเราจะพัฒนา นะครับสถานที่นั้นๆอยู่ไหนก็พัฒนาได้เหมือนกันครับ
มือสองครั้ง สี่บาท เร็ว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 โจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดได้เปล่าได้เปล่า เอากระดาษพับครึ่งหนึ่งเออได้ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้รับคุกกี้คนละอันตัวดำดำเรียกมดดำน้องตัวแดงแดงเรียกมดแดงจับคู่สองคนตามช่วยดูหนึ่งห้าห้า
ไกลแค่ไหนจนกว่าจะใคร บอกที่ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
เออ เออชม ชาตรีชาตรีเราอย่าลืม
มีความสุขมากที่ได้ทำให้น้องๆได้มาทำให้น้องมีรอยยิ้มแล้วก็มีเสียงหัวเราะ
รู้สึกเหมือนต้อง ได้ได้หอบเอาความสุขกลับกลับไปทำงานต่อได้ เหมือนว่าเราได้มามอบมอบกิจกรรมได้มามอบความสุขให้เขาเราก็ได้ได้รับสิ่งที่เติมเต็มจิตใจเรากลับไป
ใช่ก็มีแรงในการทำงานต่อ
ลายมือสวยมากเลยเบื้องหลังความสำเร็จหนูชูมือสิลูก ขี้หมดแล้ว อย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยวขอเลือกกรรมการขอให้คะแนนก่อน
โอ้ยนี่รูปอะไร
นี่กระเป๋าแล้วก็เค้กด้วยสะพายเลย bye bye เดี๋ยวไปเจอกัน
ต่อไปปสองครับตามคุณครูไปเลยลูก
พยายามถือไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวไปเอากระเป๋าเพิ่มตรงนู้นนะลูก คนนี้เต้นสวยเดี๋ยวต้องเต้นกับคนนี้คนนี้เต้นสวยแม่เห็นอยู่อาราบิกานี่แหละ
ก็หวังว่าเด็กๆทุกคนโตขึ้นนะครับอยากให้เด็กๆทำหน้าที่ตัวเองให้ดีนะครับเดี๋ยวต่อไปขอถ่ายรูปหมู่เลยนะครับหนึ่งสองสามยิ้มหวาน เอาหนึ่งสองสามไปเลย
ติดต่อทาง Facebook ของโรงเรียนได้เลยนะครับ เป็นโรงเรียนตชดวิจิตรวิทยาคารนะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์มาหาผมโดยตรง หรือใช้เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า โทรประสานผมได้เลย
ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยสำหรับการก่ออิฐอะไรเงี้ยแต่เราก็ลุยๆกันมาด้วยด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงๆครับ
ในส่วนของกิจกรรมอ่ะทุกคนให้ความร่วมมืออย่างดีมากเลยค่ะ ก็ดีใจที่น้องๆแบบมีความสุขกับกิจกรรมที่เรามาจัดให้
เป็นครั้งแรกที่เราได้ลงมือสร้างอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งในในที่นี้ก็คือเราได้ทำกำแพงอิฐบล็อก กั้นแปลงผักให้กับโรงเรียนฝีมือที่เราทำอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ คุณครูก็ช่วยด้วยนะครับ สิ่งที่เราได้รับก็คือเป็นความสุขในการที่เรามาทำงานร่วมกันได้แซวกันได้คุยเล่นกัน ก็เลยทำให้รู้สึกว่าการมาทำกิจกรรมครั้งนี้เติมเต็มทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการอาสาพัฒนา หรือว่าเรื่องที่เราได้มาใช้เวลาร่วมกันกับทีมงานนะครับ
ก็วันนี้ด้วยความที่เรามาทำทำอย่างอื่นด้วยเนาะเราก็คือติดต่อกับทางโรงเรียนมาว่าเออเราจะมาทำอิฐบล็อกแล้วก็ทาสี ทีมงานก็ติดต่อกับเอ่อเหมือนร้านที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะให้เขาส่งของมาให้พอเราเอาเค้กมาให้เด็กๆทำเด็กๆก็ชอบระหว่างนั้นก็คือแบบ กินพอเลิกงานปุ๊บก็คือกินทุกคนอะไรอย่างเงี้ยระหว่างเขียนก็แบบว่าบีบครีมเข้าปากอะไรเงี้ย สิ่งที่ได้มันมันเป็นความอิ่มเอมเนาะมันเป็นความชื่นใจที่ได้มากกว่าทุกครั้ง มันได้เหมือนเราได้เสียสละได้ทำอะไรในสิ่งที่ที่เราไม่ทำมันมันอิ่มใจในเพจของเราก็ตั้งใจที่จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะถ้าใครอยากจะได้รับความรู้สึกอิ่มใจสามารถ inbox เนาะมามามาจอยกับพวกเราได้ก็ยินดีค่ะค่ะ รวมถึงถ้าเป็นคุณครูหรือใครก็ตามที่เห็นว่าเราไปทำกิจกรรมแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้เราไปร่วมทำกิจกรรมดีๆ แบ่งปันให้กับเด็กๆ สร้างแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ก็มีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเราก็จะพยายามเป็นตัวกลางเชื่อมให้ให้บรรลุเป้าหมายทั้งสองฝั่งเลย